นี่ฮาว
เราอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์
นี่จุดนี้คือต้องมาถ่ายรูปนะ Good
อันนี้เป็นไก่หมู
ประเด็นคือ
เดินทางไป24 ชั่วโมงแล้ว
ไก่ เราได้ขึ้นรถมาแล้วในที่สุดได้เป็นซินเดอเรลล่าแล้วน้ำมะพร้าวแล้วจะทำให้ผู้หญิงแบบใหญ่จริงปะเนี่ย
อันนี้เป็นหมู่บ้านที่สูงที่สุดในยุโรป
เหรอที่นี่เหรอ
อ๋อ
ใช่ครับมูเรน
เรามาสวิสมา
อยู่ดีๆก็ถึงสวิตเซอร์แลนด์ก็ไม่รู้อีกถึงได้ยังไงงงเลย
สวิสเพราะว่ามาสวีทไง
แล้วตอนที่มานะ
สวีท
กระเป๋าก็หาย
โอ้จริง
ติว
หมดกันความสวีทได้วิ่งหากระเป๋าจ้าคือกระเป๋าเกือบไม่มาเนาะพ่อเนาะ
ลาวเลย
ก็คือยูบอกไม่หนาวไม่ใช่หรอ
ฮะ
ดูไอใส่เสื้อกันหนาวจัดเต็มคนนี้เขาใส่แขนสั้นค่ะเขาบอกไม่หนาวค่ะ
ชิล
เราไม่ได้มากัน2คนนะคะเพราะว่าเรามีทีมแอคทีว่ากาแฟวาดี้กาแฟที่คุณแม่ลูกสี่ไว้วางใจมากันเพียบเลยประมาณ20กว่าคนเลยทีมเราแล้วตอนนี้เรากำลัง
ดูวิวหน่อยดูเราไม่ดีหรอกดูวิว
พาไปดูวิวกันละกันนะคะ ตืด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 มือสั่นเรามาช่วงนี้ก็เป็นช่วงใกล้จะคริสต์มาสนะ แต่ว่าเดี๋ยวดูกันละกันว่ากลางคืนจะ festive แค่ไหนนี่กี่โมงคะ9ไหม10แล้วอ๋อ10โมงแล้วจ้าเราลงเครื่องแต่เช้า
ตอนแรกคิดว่าเที่ยงแล้วกินอาหารเที่ยงเลย ไอ้คิดว่าเที่ยงแล้วซื้อซูชิมากิน
มาถึง แต่สิ่งที่หมามีซื้อสิ่งแรกก็คือ
เดี๋ยวหายไปหมดเลย
เขาถ่ายรูปกันอยู่สิ่งที่มามีซื้อสิ่งแรกคืออะไรรู้ไหมคะช็อกโกแลตเรามาสวิตเราต้องมากินช็อกโกแลตนี่คือสิ่งที่เราตั้งใจว่าเราจะกินทุกวันกินเยอะๆเลยโอเคไปเที่ยวกันดีกว่าบาย
มันไปไหน
คือเราก็เดินชมวิวถ่ายรูปแล้วยังไงคะฝนตก
ฝนตก
<laughs> ฝนตกเฉยเลยอะตอนนี้เราต้องยังไง
สบายไหม สบายมาก
สบายมาก เขาชอบอยู่แล้วฝนตกอ่ะ
ใช่
แม่คะ มีหมวกไหมคะ
ไม่มีค่ะ
<laughs> สดใสที่สุดก็คือคุณแม่เนี่ยแหละนี่จุดนี้คือต้องมาถ่ายรูปนะคือเป็นจุดในหนังเกาหลีใช่ไหม Crash Landing
เรานะตั้งใจมานั่งเครื่องบินมา12 ชั่วโมงมาถ่ายตรงนี้ไงรูปเดียวตอนนี้จะกลับบ้านแล้ว
ใช่ <laughs> ตอนนี้ฝนตกแล้วค่ะยูทูบเบอร์อีกท่านเป็นยังไงคะ
จะกลับบ้านแล้ว
เป็นไงคะพี่อาจ
ตอนนี้เปียกไปหมดแล้วครับ
เปียกไปหมดแล้วเดี๋ยวฝนก็จะหยุดแต่มันดู cloudy มากแหละจริง
เอ๊ะอยู่แล้วเราไปต่อ
ยังไม่หยุดยังไม่หยุดเดี๋ยวไปหาอะไรกินกัน นี่ lunch ของเรา เป็นไงครับเฟรนช์ฟราย ฟู good
อันนี้เป็นไก่เป็นหมูไม่รู้นะ
ปลาปะ
นี่หมูมั้ง
อ๋อ chicken ไก่ไก่ไก่
ไก่เหรอ
เหมือนจะไก่ บรรยากาศดีมาก บรรยากาศหิมะตกข้างนอก ดูสิ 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 ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะเริ่มละ ทำหน้าที่ก่อน
เขียน แล้ว มีไหมป๊า
เพิ่มความอบอุ่นก่อน ร้อนไหมหมดไปแก้วหนึ่งก็คือร้อนแล้ว
ร้อนเลย ร้อนเลย
เดี๋ยวเราไปขึ้นรถไฟ ขึ้นรถไฟแล้วก็ประมาณ3 ชั่วโมงใช่ไหมแม่แล้วก็ไปนอนที่เซอร์แมท เซอร์แมทที่เราจะไปอ่ะเป็นเมืองที่แบบเหมือนเป็น eco ก็คือไม่มี รถยนต์ ไม่มีเครื่องยนต์แบบอากาศบริสุทธิ์มาก เมืองปลอดสารพิษอ่ะ เมืองสะอาด ทุกอย่างเป็นรถไฟฟ้าหมดเลย
เมืองที่เราไปไม่มีรถเลยอ่ะ
แบบ clean clean สะอาดสะอาด กินข้าวก่อน เราอยู่บนรถไฟแล้ว ประเด็นคือ
ในเดินทางไป24 ชั่วโมงแล้ว
ก็คือพร้อมนอนแต่ว่ายังนอนไม่ได้มีเพราะว่า
24 ชั่วโมงยังไม่ถึง
อยู่ดูบรรยากาศก่อน
ทำไมมันใกล้จัง
บรรยากาศบนรถไฟคือดีมาก ดีงาม
ต้องรอให้มันตรวจสอบก่อน
ก็จะนั่งรถไฟชมบรรยากาศไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงเมืองที่แบบ อากาศสะอาดที่สุด เดี๋ยวเราต้องไปต่อรถไฟอีกกว่าจะถึงเซอร์แมท แต่ว่าไม่เบื่อเลยเพราะว่าชมวิวตลอดทาง ถึงแล้วโรงแรมเรา โอเค ตอนนี้ก็คือเริ่มหิวแล้ว น่ารักจุง น่ารักจุง ฮึบ หอมแล้ว
โอ้โห
หอมแล้วก่อน
นี่ไหวเลย
กลิ่นชีส
ฮะ
กลิ่นชีสมาแล้ว feel กลิ่นแบบชีสฟองดูอะชีสฟองดูแน่นอน
ชื่อเสียงตังวะสวิสเดนนะชีสฟอร์บู
ดินเนอร์ เสียงแบบ ไก่ ไก่แบบไก่แท้ๆนะ ขานางน่ารักมากเลยอะขาอุ้ยนางอะ
คิดว่าไก่ ที่นี่ไก่น่าจะอร่อยแล้ว
ครับ
เราจะชิมหนึ่งขาอุ้ยของเขา
น้องไก่น้องไก่
ชิมเลย
เฮ้ยดูดีนะ
อร่อยไม่อร่อยบอกเลยนะ
อ๋อ ราดเลยไหม ควรราดหรือไม่ควร น้องพลอยต้องชิมอันนี้ก่อน
ถึงอะไร
เค็มอยู่แล้ว
ถือ คือเค็ม
เค็มอยู่แล้ว อร่อยอยู่แล้ว
อันนี้ครับ แต่ว่าลองชิมก่อนนะครับเขาแค่เป็นแบบโรยๆลงไป
ต้องรอชิมก่อน น้องจุยซี่น้องอร่อย
งั้นเรายังไม่ควรราดนะ
ไม่ต้องราดไม่ต้องราดอร่อยอยู่แล้ว
ไก่โอเคอะ
Good morning เช้าแล้ว อาหารเช้าก็คือ อะไรเอ่ย juice ผลไม้ ขนมปังครัวซอง เช้าแล้วจ้า ตอนนี้คือเช้ามาก เช้ามากเพราะว่าเรายัง jet lag อยู่ เราเลยตื่นเช้า ตอนนี้ 7:32 เราสองคนมี plan ที่จะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นค่ะ คือถ้าอากาศโปร่งๆพระอาทิตย์ขึ้นน่ะ
มันมีเทียน
ตรงเนี้ย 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 ตรงเมทัลฮอร์นข้างบนเนี้ย น่าจะเห็นพระอาทิตย์ขึ้น แต่ว่าตอนนี้พระอาทิตย์เหมือนไม่ค่อยมาเท่าไหร่ เพราะว่าอากาศก็คือหิมะตกจ้า มีอะไรด้วย โอ้ย มีเขียน KP ด้วยอ๋อสะกิดแขนเขานึกว่าอะไร เอ๊ะไม่ใช่ยูเขียนเหรอไม่ใช่ยูเขียนเหรอ นี่ เติมหัวใจด้วยชี ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปบนภูเขา
ไม่งั้นขาลงอะเราอาจจะลง
นั่งรถไฟไปกอร์เนแกรด ข้างบนเป็นจุดที่เราจะได้เห็นเมทัลฮอร์นแบบ
ด้วยใส่เสื้อ
ชัดที่สุดกี่ layer ไอ้กลัวหนาวไง
2 3 4 5 6 7 6 4
ไม่ถึง อันนี้ layer ที่หนึ่ง อันนี้
2
layer ที่สอง อันนี้ layer ที่สาม
4 5 6อ่ะ
ใช่เพราะถ้าเกิดหิมะมันท่วมรางมันไปไม่ได้
แล้วอันนี้ layer ที่สี่ แล้วข้างในนี้มีอีกหนึ่ง layer ห้า
ไป
ห้า layer จัดมาห้า layer เลยกลัวหนาว ก็กลัวว่าข้างบนมันจะหนาวอะเราต้องเตรียมพร้อมไงพ่อ ดู
เนี่ยตอนนี้หักมาเนี่ย
กางเกงขา รองเท้าก็ไม่ใส่
ไหวแน่นะ
รองเท้าก็ไม่ใส่
คนมันหนาวมากนะ
มีคนเดียวในโลก เชื่อป่ะมีคนเดียวในโลกที่ขึ้นมา ตรงนี้แล้วไม่ใส่ถุงเท้า
ใช่ ใช่
เนาะทุกคนเห็นด้วยว่ามีคนเดียวในโลก ทุกคนเห็นด้วยว่ามีคนเดียวในโลก จริง แม่เอากางเกงก็ขาด
แล้วไม่ใส่ ฮีเทคด้วยอ่ะ
ด้วย ถึงแล้ว ยังกับ North Pole ปี <laughs> ดี เล่นได้เลยอ่ะ snow มันเป็นแบบ powder อ่ะ ตรงนี้หนาวแล้วล่ะ เนี่ยทะลุยกำแพงกัน ดีเรามาต่อยกำแพงสิ ฮะ เฮ้ย
โอ้โห
เจ็บเหรอ เจ็บเหรอ
มันหินนั่นหิน <laughs> เราเล่น
ต้องข้างบนบน ข้างบนบนได้อยู่ วาย
โอ้โห สวยเนาะ
สวยมากขาวจั๊วๆมามีอ่ะ ทำอะไรลงไปอีกละ
ฮะ
เอาโทรศัพท์ไปปัก
ไม่เป็นไร
snow เอาโทรศัพท์ไปปัก
อะไร
snow
ถ่ายมากเลยนี่
น้ำเข้าละทีนี้ รู้สึกเหมือนอยู่ขั้วโลกเหนือแต่มันยังมีแสงไงกลางวันยังมีแสงก็รู้สึกไม่แย่ไม่หนาวขนาดนั้นเดี๋ยวเราไปหาอะไรดื่ม ข้างในไปนั่งชิลๆกัน
ใช่ ไป
นี่เราลงมาจุด signature อีกจุดหนึ่งของเซอร์แมทก็คือนี่เลย วิวกลางคืนที่แบบจะเห็นหมู่บ้านเปิดไฟน่ารักน่ารัก cute ๆทุกคนต้องมาถ่ายรูปกันที่จุด signature จุดนี้จ้ะเรียบร้อยเราได้รูปไปแล้ว นี่ มันน่ารักมากเลยอะ แต่ทางที่เดินขึ้นลงนั้นก็ไม่ได้ง่ายนะจ๊ะเป็นทางบันไดอยู่ชันพอสมควร ต้องสู้ต้องสู้คือมันก็แบบมีความเป็นเขาพอสมควรเมื่อกี้พ่อก็ตะคริวกินเลยค่ะเป็นทางแบบเนี่ยต้องจับอย่างเงี้ย จับอย่างเงี้ยขึ้นลงบันไดแอบชันแล้วก็ลื่นเพราะว่าเป็นหิมะเดี๋ยวไปตั้งใจเดินก่อนนะ ได้กินไข่เจียวแล้ว กินหอมมาก มื้อเที่ยงวันนี้เดี๋ยวเราจะเข้าอินเทอร์เลเกนกันแวะกินอาหารจีนได้กินไข่เจียวด้วย
ตรงนี้มันอยู่ที่อินเตอร์เกนแล้วเฮีย
อินเทอร์เลเกนแล้วเหรอคะ
ใช่
เดี๋ยวไปดูวิวสวยๆที่อินเทอร์เลเกนกัน โอ้ยเหมือนภาพวาดสุดๆถึงแล้วนะคะอินเทอร์เลเกน บรรยากาศแบบนี้เลยมี feel รถม้า ภูเขาแบบโอ้โห ที่นี่เขาจะขึ้นชื่อเรื่อง paragliding เขาจะเล่นแบบนี้กันตรงนี้อย่างนี้เลย สวยเนาะ กับเขาอันเนี้ยเขานี้คือแบบเหมือนภาพวาดเลยอะทุกคน เนี่ยมันแบบเหมือนไม่ใช่ของจริงอะ พอเป็นหน้าหนาวหน่อยๆก็คือแบบบนเขามีหิมะแบบนี้สวยเนาะบรรยากาศดีเนาะ อยากไปนั่งรถม้าไม่มีคนพานั่งอะนั่งแป๊บนึงก็ได้มั้งได้ปะได้ไหม ได้ไหม ทำเป็นไม่ได้ยินไม่สนใจเลย อยากนั่งรถม้า จนกว่าจะมีคนพาเราไปนั่งรถม้า อยากนั่งรถม้า อยากนั่งรถม้าจังเดี๋ยวไปชวนพ่อก่อน ก่อนอื่นชวนพ่อขี่ม้าก่อนจะไป
这个很无聊啊。
เดินช้อปปิ้งหรือว่าจะไปขึ้นรถม้า <laughs> ในที่สุดเราก็จะได้นั่งรถม้าแล้ว
那要ตัวไหนอะสีขาว
เอา สีแดงนี่แหละแม่ก็เราคุยกับลุงคนนี้แล้วอะ <laughs> ไปสีขาว โอเค ไปค่ะ เราได้ขึ้นรถมาแล้วในที่สุด เย้ ได้เป็นซินเดอเรลล่าแล้ว ได้นั่งรถมาละ <laughs> เราอ้อนจนสำเร็จจนได้ daddy บอกว่าโอเคละ ขึ้นมานั่งเราก็ happy ละ
Okay, so you see
<laughs>
okay
You จะ drive เหรอ
Tomorrow, tomorrow, sure tomorrow นะ We don't lie นะ We are from China. We don't lie to each other นะ Okay?
เขาบอกว่าพรุ่งนี้จะให้
Tomorrow นะ Okay.
you เป็นคนขับเหรอ
อ่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้
โอเค
For sure นะ I will see you tomorrow.
โอเค ไปค่ะ อุ้ย
อุ้ย
เออ น้องเดินแล้วนะ น้องเดินแล้วนะ เมื่อกี้
เรียนชิวๆ
มีคนเป็นห่วงyour feet your feet
หลายคนแล้วหลายคนแล้วที่เลย เพราะไอ้ไม่ได้ใส่
<laughs>
รองเท้ามาเกือบ20 ปีแล้ว
แล้ว you ก็ไม่หนาวด้วย
20 กว่าปี
ชิลมาก รถมาชิล
<laughs>
รู้สึกเหมือนเราเป็นซินเดอเรลล่าไหมพ่อ
ทะเลล่าเหรอ
เหมือนอยู่ในรถฟักทองอ่ะ ที่มันเป็นรถม้าแบบเนี้ย
ตรงเลย
ที่ม้าขี่อ่ะ
Hi เย
You like Cinderella เห็นไหมเฮ้ยแต่คนไม่ไห้
้ <laughs> Hi เย
ว
<laughs> นี่คนไทยเลย
แต่คนไม่ไหวอ่ะ
นี่
เขานึกว่าเจ้าชายมาเนี่ย เจ้าชายเลยอ่ะ
ใช่
เดี๋ยวดูน้องม้าของไอ ว้าย <laughs> เกือบล้มอ่ะ เกือบล้มอ่ะพ่อได้ยินเสียงอะไรป้าๆไหมคะ เกือบล้มเลย ลงจากรถม้าเราก็มาหาพิซซ่ากิน
ครับ
ร้านนี้ที่คนที่ขี่รถม้าบอกเราว่าพิซซ่าอร่อย
ที่สุด
เราก็เลยตามมา
ในเมืองนี้แล้ว
จริงปะเนี่ย ดูพี่เขาทำมาดูคุณลุงเขาทำ
ตรงนี้เฮีย
ฟืบอย่างนี้ได้เลยเหรอ ว้าว
Easy,
โอ้โหดูด
very professional นะ
ี นี่
and very handsome.
แล้วเดี๋ยวเขาก็จะ warm เตา ฟืบ แล้วก็ส่งเข้าเตาไปเลย ว้าว so handsome so cool โอ้โห เดี๋ยวเรามาชิมพิซซ่าของเฮียเขาดูนะ ดูท่าตอนเขาทำ เมื่อกี้ถ่ายตอนที่เขาตบแป้งไม่ทัน นี่ท่านี้หล่อสุดละ เออ เออ แป้งมันดูแบบน่าสนุกมากเลยอะพ่อ ว้าว ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งบ้าพิซซ่าที่เนี่ย <laughs> อยากกินหนึ่งแถมหนึ่งอ่ะ โอ้โห
Yeah.
เกินต้าน เกินต้าน ไม่ไหวแล้วนะ
โอ้โหร้อนร้อนนี่ควันออกมาเต็มเลย
ควันจุ้งจุ้ง
พิซซ่า
<laughs> กินแล้วนะ
ว่าดีที่สุดร้านนี้นะครับ
กินแล้วนะ baby อ่ะ you try อือหือ How is it?
อืม
ดีจริงปะ อืม ปิดด้วย อืม
อืม
โยเกิร์ต
อืม
ฟิน
อืม
แป้งเขาดีจริง คือได้กลิ่นหอมๆ แล้วเมื่อกี้ตอนนั่งรถมาก็แอบเล็งไว้แล้วร้านดี เป็นร้านแบบว่าคนจีนแต๊ๆกลิ่นหอมมาก อยากกินอันนี้ค่ะ สามีฉันเข้าไปละค่ะ สั่งเรียบร้อยแน่นอนซอลล่าทังใช่ไหม เขาเรียกว่าอะไรนะ
酸辣汤，对，
ซอลล่าทัง โอเค
还有广东鸭，
กวางตงยา
对，
แล้วมีอะไรอีก
还有包子。
เปาจื่อซาลาเปาด้วย คือที่เซอร์แมทอ่ะมันเป็นอาหารแบบพื้นเมืองหมดเลยไง แต่ที่นี่คือมี choice ให้เราเลือกนะจ้า อาหารไทยก็มีอะไรก็มี นมจีน อันนี้เหรอ
ไม่ใช่ลงชิมอันนี้椰子汁
น้ำมะพร้าว
ใช่มะพร้าว
ที่จีนขายเยอะมากใช่ไหม
โอ้
เคยเห็น
อันนี้ไอกินเด็กอายุ2 ขวด
จริงเหรอ
ใช่
เขาบอกว่าดื่มแล้วจะสวยเหมือนคนนี้ แน่นอน
วันนี้มีปัญหาเขาโฆษณาใช่ไหมเขาบอกว่า ไอ กิน ไอกิน จะเด็ก ถึงตัวใหญ่ แล้วก็เอาลงมันใหญ่ขนาดนี้นะ
อ่า
แต่ไม่ได้แต่ตอนนี้มีปัญหา
อ๋อเหรอ ทำการตลาดแบบ
ว่าไอ ตัวไอเล็กถึงใหญ่
อืม
เล็กกินถึงใหญ่
กินตั้งแต่เล็กจน
เล็กถึงใหญ่
ใหญ่ ไม่ใช่เล็กจนโต
เล็กถึงใหญ่
เล็กถึงใหญ่ ก็คือเขาโฆษณาว่ากินน้ำมะพร้าวแล้วจะทำให้ผู้หญิงแบบ
ใหญ่
จริงปะเนี่ย รีบกินเลย โหมาแล้
โอ อันนี้ไม่ธรรม้ดา
ว สวนลาทางที่แท้ทรู เอาละ Taste like home ไหมฮะฮาเลยูลูยาไหมฮาเลยูลูยาไหม
ฮาเลลูยาเลย
ฮาเลลูยา
อร่อยนะจริงๆอร่อย
และถ้วยมันเล็กๆด้วย
มันร้อนอ่ะเบียร์ตัวมันร้อน
คือนี่ไม่ใช่กินมื้อจริงนะ เดี๋ยว6 โมงไปกินข้าว6 โมงไปกินแบบไปกินมื้อจริง อันนี้คือ appetizer
แล้วเรามาแล้วเราซื้อแล้วนั้นชิวาจิบังชิวิจิ
คือเดี๋ยวซาลาเปากับเป็ดเราจะห่อไปเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะอิ่มก่อนที่เราจะไปกินฟองดู คืนนี้เมนูคือฟองดูจ้ะ ไปเดี๋ยวเราไปกินดินเนอร์มื้อจริงๆของเรากันดีกว่า มาแล้วดินเนอร์ นี่ฟองดูชีสชีส เออว้าว มันต้องแบบนั้นเลย
อมิตรพุทธอมิตรพุทธอมิตรพุทธ อันนี้คือกระดิ่งที่ห้อยคอวัวนะครับ
เอาเหรอคะ
ครับ อันใหญ่สุดจะเป็นของจ่าฝูง ครับถ้าอันเล็กก็จะ
น้องพลอยเอาได้เลยนะลูกอันเนี้ย
กระดิ่งที่ห้อยคอ
ตัวเล็กตัวน้อยตาม
ข้าวหมูตุ๋น อร่อยมาก อันเนี้ยเหมือนน้ำพริกตาแดงบ้านเราเลยอะ เหมือนเขาทำมาแบบถูกปาก ข้าว
อันนี้อร่อยอันนี้อร่อย
เนาะ
ไหนลงมาไหน
ข้างบนมันเหมือนของไทยเนาะเหมือนเขารู้ว่าเราชอบกินอะไรอะ ร้านนี้คือได้ ผ่าน เรื่องของเรื่องก็คือห้องเนี้ยเต็มไปด้วย แบงค์
เกาหลีเยอะเดี๋ยวเราต้องไทย
เกาหลีเยอะมาก
แสดงว่าคนเกาหลีมาเยอะเพราะว่าเขาตามแบบตามรอยหนังแล้วเปล่าใช่ปะตามรอยซีรีส์ไง ร้านนี้ชื่อว่าร้าน Bebbis Bebbis ถ้าใคร มาตามหาแบงค์ของ MommeChidjun ได้นะ เดี๋ยวเราเซ็นก่อนเขียนติดยากมาก เอาเป็นว่าเราเขียนแล้วล่ะ เห็นปะ ไม่โฟกัสเลยอ่ะ ไม่โฟกัสเราเลย ทำไมโฟกัสยากจุง โอ้โฟกัสแล้ว นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปติดกัน อันนี้ก็คือแปะแบงค์จ้า
อ่ะคุณพาวินมาเร็วมาแปะให้หน่อย
โอเค
Very good.
นี่ ของเราอยู่ตรงนี้หัวบันไดใครจะมาสั่นกระดิ่งอย่าลืมมานะ ตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านกินเดอร์วาลนะคะ จากอินเทอร์เลเคนเราก็นั่งรถมาประมาณครึ่งชั่วโมงมาถึงหมู่บ้านนี้แล้ว snow สุดๆเลยอะคือมันมีความเซอร์แมทแต่ว่าไม่ได้โบราณขนาดนั้น แต่ก็ได้ feel บ้านแบบน่ารักน่ารักแล้วก็ snow แบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นในหมู่บ้านกันเนาะ เป็นหมู่บ้านที่แบบเหมือนล้อมรอบไปด้วยภูเขาหิมะหมดเลยอะ แล้วตัวหมู่บ้านก็คืออยู่ตรงกลางๆ เขามาเล่นสกีกันที่นี่นะ <laughs> หนาวไหมคะ คนนี้ก็คือทั้งทริป no sock no care วันนี้หนาวที่สุดเนาะพ่อเนาะ-4 องศา ต้นไม้ก็คือแข็งไปแล้วอะ ทุกคนก็คือบอกว่าหนาวไป เราจะต้องไปขึ้นรถกันดีกว่า เราจะไปขึ้นรถแล้วก็ไปต่อ ที่ต่อไปก็คือ อะไรสักที่หนึ่งเนี่ยแหละ อะไรสักที่หนึ่งเนี่ยแหละ เดี๋ยวก็รู้ว่าไปที่ไหน เงียบกว่าเซอร์แมทเยอะเลยอะ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถละ แล้วก็ไปที่ต่อไป มาสวิสรอบนี้เหมือนแบบเก็บทุกเมืองเลยอะ น่าจะเหลือที่ไม่ได้ไปก็คือ ลูเซิร์นมั้ง อื่นๆก็คือได้ไปที่ใหม่ๆ อย่างที่นี่พลอยก็ยังไม่เคยมา นี่มาครั้งแรก น่ารักดี กินเดวาวนะคะ มาถ่ายรูปได้ ภูเขาสวยมาก แวบมาถ่ายรูปแป๊บๆอย่างเงี้ย แล้วไปต่อ นี่เรามาถึงแล้ว
เข้าไป
ข้างหลัง
โดนถักสุดไงมาสุดท้าย
น้ำตกสตาร์บัคนะคะ เขาบอกว่าสูง 300 เมตร แบบสูงมาก ดูสิทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปแบบใกล้ๆน้ำตกเลย เป็นไงคะ เหมือนไอซ์แลนด์เลยเนาะ หนาวอ่ะ ควันออกปากสุดฤทธิ์ หนาวมาก แต่พอได้เดินแบบขยับแข้งขยับขาก็ดีหน่อย เหมือนแบบมันอุ่นขึ้นนิดนึง
อันนี้เป็นหมู่บ้านที่สูงที่สุดในยุโรป
เหรอที่นี่เหรอ
อ๋อ
ใช่ครับมูเลนคือเป็นแบบที่เป็นหมู่บ้านจริงๆที่มีอยู่จริงนะ
แล้วก็สูงที่สุดในยุโรป
โอ้สวยมากเลยเนี่ยอันนี้เนี่ย
นี่ไงหมู่บ้านนี้ มูเรนเหรอคะ
แต่ว่าสวิตเขาจะเรียกว่ามีเรน
นี่ข้อมูลแทนพี่ไผ่เลย
จำให้ไว้ จำให้ไว้
ขึ้นมาถึงข้างบนกันแล้ว
อันนี้นิ่มจัดเลย
มูเรนนะจ๊ะ
หิมะนิ่มมากหิมะนิ่มมากเราจับดิ
โห หิมะนิ่มด้วยเหรอคะ
นิ่มนิ่มมาก
นี่ไง ขายของอีกละ
นิ่ม
หิมะนิ่มมาก หนึ่ง สอง
โอ้ย
อุ้ยบิงซู
นิ่มมากเลยอ่ะ
บิงซู อุ้ย นิ่มจริง อยากกินเลยอ่ะ
กินแล้ว死掉了กินเดี๋ยวเครื่องบัง
เดี๋ยวเข้าโรงพยาบาล เฮ้ยหิมะนิ่มจริงด้วยทุกคน
พี่ต้นลองเอาเท้า
อุ้ยฟินอ่ะ แล้วก็คือเป็นภูเขาอยู่ตรงนี้เลย ส่วนใหญ่เขาก็ขึ้นมาเล่นสกีกันนะพ่อ ตรงนี้สวยจัง มีแสง ภูเขาสวยมาก ก็คือคุ้มค่าที่ขึ้นมาอย่างนี้ ถ้าใครจะตัดสินใจขึ้นมาเราว่าความสวยความอลังก็คุ้มค่าอยู่ ที่จะหาทำขึ้นมานะ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกัน นี่ก็จะเป็นที่สุดท้ายแล้วของทริปสวิสนะ มูเรน เดี๋ยวเราจะ enjoy อยู่ที่นี่ทั้งบ่ายเลย แล้วก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้พลอยก็จะกลับแล้ว วายแม่ เออไหนขอเหยียบซิกลัวล่วงลงไปอยู่ ฮึบ ฮึบวุ้ยอ้าวได้อยู่ได้อยู่ ฮึบ ให้ฮึบลงไปนู่นแล้วนะ นี่เดี๋ยวเราหม่ำข้าวกันที่นี่ ไว้วายมาแล้วกับบรรยากาศนี้เลยโอ้ยภูเขาแต่อยู่ในนี้คืออุ่นมาก homey มาก กินอาหารเยอะๆหนักๆแบบนี้นะคะนี่เลย shake กันมาแล้วจ้ะ รสพันสดชื่นมากๆวาดี้ไฟเบอร์นะคะอร่อยทั้งสองรสเลยนี่เอามาโชว์เขาหน่อยสินี่ มีทั้งรสองุ่นแล้วก็รสพันช์เลยนะจ๊ะโปรโมชั่นตอนนี้เราแถมแก้ว shake ด้วยนะทุกคนใครที่แบบดื่มกาแฟวาดี้อยู่แล้วนะคะนี่ product ใหม่น้องใหม่ล่าสุดวาดี้ไฟเบอร์ค่ะดีท็อกลำไส้มีทั้งโปรไบโอติกพรีไบโอติกด้วยมาทริปนี้คือทุกคนดื่มกันหมดหุ่นสวยหน้าใสกันหมดเลยจ้าแม่เอาไปดื่มต่อก่อนนะไปก่อนที่จะไปเที่ยวเล่นสกีกันต่อนะคะ ดื่มวาดี้ไฟเบอร์ก่อน มาแล้ว sleigh โอ้โห นี่มาที่นี่ต้องมาเล่น sleigh เดี๋ยวเราจะขึ้นเขากันนะ ขึ้นเขาแล้วเดี๋ยวจะสไลด์ลงมานะ
<laughs> 2 3มาเลย
เขาเรียกว่ามัวแต่ห่วงภาพเบรกช้าเลย
สนุกมาก เด็กๆต้องชอบแน่เลยอ่ะเนาะโอเค เดี๋ยวเราจะเล่นคู่นะ มีค่อยๆนะ ระวังหงายหลังแป๊บนึงค่อยๆนะหมี เสียวเว้ย ว้าย ว้าย เย้ เบรก เย้ โอ้โห เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์ส่วนตัวหนูขอด้วยหนูขอด้วย ระวัง เอฟเฟกต์ส่วนตัว ขอบคุณครับ ตอนนี้ก็คือ ซานตาคลอสไปแล้ว โอ้โห หน้าเป็นซานตาคลอสไปเลยอ่ะ เจ๋งปะล่ะคือสนุกทั้งผู้ใหญ่แล้วก็เด็กๆทุกคน enjoy มากเป็นไงคะกับทริปสวิส
โอเคอะดีอะ
เดดี้ชอบอันไหนที่สุด Interlaken Zermatt
ที่นี่
ซูริกเลยชอบที่นี่ใช่ไหม Mürren เนาะ คนไม่เยอะแล้วก็บนดอยคือแบบ เทือกเขามันอลังการจริงๆ
อาหารไม่ไหว
อาหารก็คือต้อง warp เข้าร้านจีนไปแบบ
แล้วคนไม่ค่อย friendly ด้วย
<laughs> ไปเติมพลัง ไม่มีใคร friendly เท่าประเทศไทยอีกแล้ว รวมๆแล้วก็คือสูงอยู่ค่าของชีพเท่านี้
เพชร 25 บาท
ซอสมะเขือเทศ 25 บาท
ขอต้องลง
แนะนำว่าต่อไปถ้าใครจะมาคือ
ต้องเอาโซมาเอง
อย่าลืมพกซอสมะเขือเทศมาด้วย โอเค เดี๋ยวจะลงกระเช้ากลับเข้าเมืองกันแล้วนะ เราจะปิดคลิปกันตรงนี้เลยละกัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย นี่ มาถึงนี่เราต้องกิน
ไม่หลอกไม่หลอก
ช็อกโกแลตทับโล
ได้ได้แดดไม่ร้อน
สามเหลี่ยมของเรา
เอาปะ เนี่ยของปลาไม่ก่อนก็ได้
แล้วเขาเราใส่น้ำตาลได้ไหม
ใส่ได้
แล้วแบบไซส์จัมโบ้ด้วยนะ
เอาดิ
คู่กับนี่
มีบัตรไหมน่ะ
มี ป้าติดผมหลายทีแล้วนะกี่
เซอร์แมทเบียร์
ยัง
รอบแล้วนะ
มีแต่อีบิ๊ก